สวัสดีครับท่านผู้ชมก็พบกับผมทัศน์ตักศิลาอีกเช่นเคยนะครับในโหราพารวยนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันพุธที่ 16 นะครับธันวาคมนะครับ 2563 นะครับ ดาวก็จะเรียงตัวแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับเราก็มาเช็คดาวกันก่อนนะครับ ก็ ดาวอาทิตย์นะครับอยู่ในราศีธนูนะครับเป็นทริโทแห่งฤกษ์นะครับได้มาตรฐานเทวีโชคนะครับก็อยู่ในนวางลูกที่1นะครับดาวอังคารนะครับ มาดูดาวจันทร์ก็อยู่เคียงกันเลยนะครับในราศีเดียวกันนะครับราศีธนูนะครับจันทร์ก็ได้มหัทโนแห่งฤกษ์นะครับ ไม่มีมาตรฐานนะครับอยู่ตรงตำแหน่งนี้แต่อยู่ในนวางลูกที่7นะครับดาวศุกร์นะครับ เรามาดูดาวอังคารกันนะครับซึ่งยังอยู่ในราศีมีนนะครับก็ได้สมโดแห่งฤกษ์นะครับอยู่ เป็นมาตรฐานเป็นจุลจักรนะครับอยู่ในนวางลูกที่8นะครับพระราหูนะครับลูกที่8พระราหูนะครับ เรามาดูดาวพุธนะครับดาวพุธก็อยู่ในราศีธนูนะครับก็อยู่ ร่วมกับ ดาวอาทิตย์และดาวจันทร์นะครับก็อยู่ในราศีธนูนะครับก็ อยู่ในทาริโทแห่งฤกษ์นะครับแล้วก็ได้มาตรฐานเป็นปะนะครับอยู่ในนวางลูกที่3นะครับดาวพุธด้วยนะครับก็พออยู่ในลูกที่3ดาวพุธคืออยู่ในนวางตัวเองก็ได้เป็นนวางบริสุทธิ์ด้วยนะครับเป็นนวางบริสุทธิ์นะครับ เรามาดูดาวพฤหัสกันนะครับดาวพฤหัสอยู่ในโจโรแห่งฤกษ์นะครับก็อยู่ในราศีมังกรนะครับก็ได้มาตรฐานนะครับเป็นนิดนะครับเป็นนิดนะครับ แล้วก็อยู่ในนวางลูกที่2นะครับพระราหูนะครับลูกที่2พระราหู เรามาดูดาวศุกร์กันนะครับดาวศุกร์อยู่ในราศีพิจิกนะครับก็ได้มาตรฐานนะครับโทษทีนะครับอยู่ใน ราชาแห่งฤกษ์นะครับได้มาตรฐานเป็นปะนะครับอยู่ในนวางลูกที่2ดาวอาทิตย์นะครับลูกที่2ดาวอาทิตย์ เรามาดูดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์ก็อยู่ในราศีมังกรนะครับแล้วก็กลับมาบ้านตัวเองด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในเป็น โจโรแห่งฤกษ์นะครับอยู่เป็นโจโรแห่งฤกษ์แล้วก็ได้ มาตรฐานเกษตรนะครับเกษตรแล้วก็ อยู่ในนวางลูกที่1นะครับ ดาวเสาร์คือตัวเองด้วยก็เลยได้เป็นวรโคตนวางนะครับได้วรโคตนวางด้วยนะครับเรามาดูพระราหูกันนะครับอยู่ในราศีพฤษภนะครับพระราหูนี่ก็อยู่ในเทสาตีแห่งฤกษ์นะครับได้มาตรฐานเป็นนิดนะครับก็อยู่ในระหว่างลูกที่8ดาวอาทิตย์นะครับลูกที่8ดาวอาทิตย์ เรามาดู พระเกศกันพระเกศอยู่ในราศีธนูนะครับก็อยู่ใน มหัทโนแห่งฤกษ์นะครับแต่ไม่มีมาตรฐานดาวนะครับแล้วก็อยู่ในนวางลูกที่6นะครับดาวพุธลูกที่6ดาวพุธนะครับ เรามาดู มนุษย์ยูน้องสุดท้องนะครับมนุษย์ยูนี่ก็อยู่นานแล้วนะครับก็อยู่ในสมโนแห่งฤกษ์ครับอยู่ใน นวางนะครับลูกที่7นะครับดาวศุกร์ ดาวเรียงตัวอย่างนี้นะครับท่านอาจารย์ยาก็ให้เลขดีเลขเด็ดไว้นะครับทั้งหมด6ตัวเพื่อเอามาจับเลขกันนะครับ ก็ แน่นอนครับดวงแรกเลยครับ ดาวเสาร์แน่นอน7ครับเพราะว่าได้วรโคนวางนะครับมาตรฐานเกษตรนะครับ แล้วก็ ดวงที่2นะครับดวงที่2หมายเลขตัวที่2ก็คือ 4นะครับก็คือดาวพุธก็คือ4นะครับ แล้วก็น้องสุดท้องของเราก็เป็นมฤตยูนะครับดวงที่3แล้วก็พระเกศนะครับ9นะครับแล้วก็พระอาทิตย์นะครับ1นะครับ แล้วก็ ตัวห้อยนะครับสุดท้ายนะครับที่ผมเรียกว่าตัวห้อยนะครับตัวห้อยก็เป็นดาวจันทร์นะครับก็เป็นเลข2นะครับ ท่านอาจารย์ยาให้เลขไว้ทั้งหมดอย่างนี้นะครับก็ จับเลขกันนะครับท่านอาจารย์ยาจับเลข3ตัวนะครับ3ตัว3ตัวคือ3ชุดของท่านอาจารย์ยานะครับแล้วก็2ตัว3ชุดนะครับแต่ผมก็จะให้เพิ่มอย่างละชุดนะครับ วันนี้ก็ จะจับลองจับให้นะครับก็คือท่านอาจารย์ยาลองจับให้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ3ตัว3ชุดนะครับแล้วก็2ตัว3ชุดของท่านอาจารย์ยาผมเพิ่มให้อีกอย่างละ1ชุดนะครับมาดูชุดแรกของท่านอาจารย์ยาก่อนเลยนะครับที่ให้นะครับก็คือ4นะครับ7นะครับ2นะครับ4 7 2นะครับ ครับ ชุดที่2ของท่านอาจารย์ยานะครับก็คือ ครับ9นะครับ0 1นะครับ9 0 1นะครับ แล้วก็ชุดที่3นะครับก็คือ2นะครับ4 1นะครับ2 4 1 2 4 1นะครับ แล้วก็ ชุดของผมที่ให้3ตัวนะครับก็คือ6นะครับ6 7 0ครับ ผมให้6 7 0นะครับ3ตัวนะครับ เรามาดู2ตัวของท่านอาจารย์ดีกว่านะครับว่าท่านให้อะไรไว้นะครับ ชุดแรกนะครับ2ตัวคือ7 9ครับ7 9นะครับ ชุดที่2คือ 1นะครับ1 2นะครับ ครับ ชุดสุดท้ายของท่านอาจารย์ยานะครับชุดที่3นะครับก็คือ4 0ครับ ครับ ก็ชุด2ตัวนะครับของผมที่ให้นะครับก็คือ7 6ครับ ผมให้7 6ครับ ก็ลองไปจับไปเรียงดูนะครับ มีหลายท่านบอกอุ๊ยจับเยอะก็เลยเหลือให้น้อยลงนะครับก็ลองจับดูนะครับเผื่อท่านจะได้มีโชคมีลาภกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในวันที่1นะครับมกราคมนะครับไม่ทราบว่าหวยออกวันนั้นไหมนะครับก็ คือไม่รู้ว่า จะเจอใน วันที่1ไหมเพราะบางทีก็อาจจะเลื่อนเป็นวันที่2อะไรอย่างนี้นะครับก็ ขอฝากไว้นะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามผมนะครับกับสถาบันตักกศิลาโหรานะครับสถาบันวิชาโหราศาสตร์ตักกศิลาโหรานะครับก็ จะได้ มีการ จับเลขนะครับเลขดีเลขเด่นนะครับของแต่ละวีคนะครับที่ว่า มีหวยรัฐบาลออกนะครับก็แต่ก็จริงๆแล้วก็การจับเลขพวกนี้ก็จับใช้ได้ทั้งวันนะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจนะครับที่จะเข้ามาเรียนนะครับก็โทรติดต่อได้นะครับที่ 0923132723 นะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องอะไรที่เราเคยประกาศไปนะครับก็โทรมาติดต่อสอบถามดูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ